สานต่อโครงการเพิ่มมูลค่าวัตถุเหลือใช้ในการเกษตร ลดปัญหาขยะ สร้างรายได้เสริมเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โครงการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่มาจากแนวความคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน ที่มุ่งเน้นการนำทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมถึงนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม และเพิ่มรายได้ให้กับภาคเกษตรกร จากการที่ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม มีผลการผลิตและการเกษตรที่หลากหลาย ซึ่งหลังจากเก็บเกี่ยว มีผลผลิตและการแปรรูปมักจะเกิดขึ้น แล้วก็มีส่วนเหลือทิ้งจากการผลิตหรือว่าวัตถุเหลือใช้ทางการเกษตร กรมส่งเสริมสหกรณ์มีภารกิจในการส่งเสริมและดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ภาคเกษตร ให้เป็นศูนย์กลางการผลิต รวบรวมการแปรรูป และพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของสมาชิก ที่ผ่านมาพบว่า หลังจากดำเนินกิจกรรมการเก็บเกี่ยวและการแปรรูปของเกษตรกรสมาชิกสหกรณ์แล้ว มักจะเกิดส่วนเหลือทิ้งจากการผลิตและวัตถุเหลือใช้ทางการเกษตร ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน จึงมักจะมีการส่งเสริมองค์ความรู้ในการจัดการกับวัสดุเหลือใช้กับทางการเกษตรให้เกิดประโยชน์ การสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาสร้างมูลค่าเพิ่มหรือที่เรียกว่าเศรษฐกิจหมุนเวียน จึงเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เกษตรกร สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร สามารถลดต้นทุนและสร้างมูลค่าเพิ่ม รวมทั้งป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง ซึ่งจะส่งผลให้เกิดสินค้าเกษตรชีวภาพ จากผลสัมฤทธิ์โครงการได้สร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมส่งเสริมสหกรณ์จึงเดินหน้าโครงการต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งวางเป้าหมายให้สินค้าเกษตรชีวภาพมีมูลค่าเพิ่มขึ้น และให้ความสำคัญต่อการสนับสนุนและการใช้ประโยชน์ด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ ให้เกิดการผลิตและการแปรรูปสินค้าเกษตรด้วยกระบวนการทางชีวภาพ เพื่อนำไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าที่สูงมากขึ้น และจากการดำเนินการดังกล่าวคาดว่าจะมีการส่งผลให้สหกรณ์กลุ่มเกษตรและสมาชิกมีรายได้จากการจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรตลอดจนสร้างมูลค่าเพิ่มจากผลผลิตพลอยได้ หรือว่าวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพิ่มขึ้นถึง สามเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้การนำวัสดุเหลือใช้มาแปรรูป ยังทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มอีกหลายด้าน ซึ่งช่วยพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เกิดการจ้างงานในท้องถิ่น และการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนในที่สุดสำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน